เมื่อเวลา 6:45 น.ที่ผ่านมาร้อยตำรวจเอกรณภพทิพย์สุวรรณรองสารวัตรสอบสวนสภ.บ้านผือ พร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลบ้านผืออาสากู้ภัยสว่างเมธาธรรมจุดบ้านผือและกู้ภัยตำรวจทางหลวงจุดบ้านผือเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนเสาไฟฟ้าบนถนนสายบ้านผือนาคำไฮกิโลเมตรที่ 3 บ้านภูทองหมู่ 11 ตำบลบ้านผืออำเภอบ้านผือที่เกิดเหตุเป็นถนน2เลนพบศพของนายการนิธิพิมพิสารอายุ 20 ปีชาวตำบลบ้านผือสภาพศพศีรษะแตกใบหน้ามีบาดแผลนอนเสียชีวิตในร่องข้างถนนความลึก 3 เมตรใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่น PCX สีเทาดำหมายเลขทะเบียน 1 กไก่ลจุฬา8670 อุดรธานีสภาพพังเสียหายหมดทั้งคันเสาไฟฟ้ามีรอยถูกชนและหลักลายข้างทางถูกชนหัก 3 ต้นนายสรายุทธอายุ 20 ปีเพื่อนของผู้ตายเล่าว่าตนกับผู้ตายนั้นเป็นนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพแผนกช่างยนต์ชั้นปวช.ปีที่ 2 เมื่อวานนี้นายการนิธิมาเที่ยวเล่นที่บ้านและเมื่อเวลา 22:30 น.ของวันที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมานายการนิธิได้ยืมรถจักรยานยนต์ของตนซึ่งตนก็ไม่ได้สอบถามว่าจะไปไหนเมื่อเวลาผ่านไปนานพวกเพื่อนๆก็เลยโทรหาแต่ติดต่อไม่ได้จนพอช่วงเช้าได้มีคนมาบอกว่าพบรถจักรยานยนต์ประสบอุบัติเหตุส่วนเพื่อนเสียชีวิตแล้วพวกตนจึงรีบออกมาที่เกิดเหตุเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์มุ่งหน้าไปถนนสายบ้านผือนาคำไฮจังหวัดหนองบัวลำพูโดยจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งคาดว่านายการนิธิจะขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็วเสียหลักหลุดโค้งชนเสาหลักลายแล้วพุ่งไปชนเสาไฟฟ้าทำให้เสียชีวิตอีกทั้งข้างทางมีความลึกจึงไม่มีใครเห็นและช่วยเหลือไม่ทันทางเจ้าหน้าที่ได้นำศพไปตรวจสอบและเก็บไว้ที่โรงพยาบาลบ้านผือเพื่อให้ญาติมาติดต่อขอรับศพไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไป